พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า การบำรุงเลี้ยงผู้แรกเชื่อเล่มหนึ่ง สัปดาห์ที่หนึ่ง วันอังคาร โครงร่าง อาราบิกสอง วิญญาณของเราเป็นภาชนะ สามารถติดต่อและบรรจุพระเจ้าผู้เป็นพระวิญญาณ ในเล็บเยเนซิสบทที่หนึ่งข้อยี่สิบหก บทที่สองข้อเจ็ด สองโครินธ์บทที่สี่ข้อเจ็ด วันอังคาร การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า เยเนซิสบทที่สองข้อเจ็ด พระยะโฮวาเจ้าได้ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นด้วยผงเคลดิน ระบายลมแห่งชีวิตเข้าทางจมูก ให้มีชีวิตหายใจเข้าออก มนุษย์จึงเกิดเป็นจิตที่มีชีวิตอยู่ สุภาษิตบทที่ยี่สิบข้อยี่สิบเจ็ด วิญญาณของมนุษย์เป็นดวงประทีปของพระยะโฮวา สองติโมเธียวบทที่สี่ข้อยี่สิบสอง ขอให้องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับวิญญาณของท่าน วิญญาณของเราเป็นภาชนะสามารถติดต่อและบรรจุพระเจ้าผู้เป็นพระวิญญาณ พระคัมภีร์เปิดเผยแก่เราว่าพระเจ้าทรงยินดีที่จะนำตัวของพระองค์เองมาผสมกลมกลืนกับมนุษย์ นี่คือเป้าหมายที่พระเจ้าทรงเนรมิตสร้างมนุษย์ เยเนซิสบอกกับเราว่าพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างมนุษย์ตามพระฉายาและลักษณะของพระองค์เอง ในวงเล็บบทที่หนึ่งข้อยี่สิบหก สาเหตุที่พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ให้เหมือนกับพระองค์เองก็เพื่อที่จะบรรจุตัวของพระองค์ไว้ในมนุษย์ ทว่าขั้นตอนที่พระเจ้าทรงใช้สำหรับบรรจุตัวของพระองค์ไว้ในมนุษย์นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่ล้ำลึก พระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณ ถ้าภายในมนุษย์ไม่มีวิญญาณ พระวิญญาณของพระองค์ก็ไม่อาจบรรจุไว้ในมนุษย์ พระคัมภีร์บอกเราว่า ขณะที่พระเจ้าทรงเนรมิตสร้างมนุษย์ พระองค์ไม่เพียงสร้างมนุษย์ตามพระฉายาของพระองค์เท่านั้น แต่ยังทรงสร้างวิญญาณไว้ในมนุษย์อีกด้วย ในเล็บเจเนซิสบทที่สองข้อเจ็ด ซัคคารยาบทที่สิบสองข้อหนึ่ง ช่างอัศจรรย์ยิ่งนัก ภายในมนุษย์มีวิญญาณที่ถูกสร้าง ส่วนพระเจ้าเองทรงเป็นพระวิญญาณที่ไม่ได้ถูกสร้าง และยังทรงเป็นพระวิญญาณที่นิรันดร์อีกด้วย ในการให้พระวิญญาณที่ไม่ได้ถูกสร้าง อันเป็นพระวิญญาณที่นิรันดร์นี้เข้าสู่ภายในมนุษย์อย่างเรา พระเจ้าจึงทรงเนรมิตสร้างให้เรามีวิญญาณ พระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณ ผู้ที่นมัสการพระองค์ต้องนมัสการในวิญญาณ เมื่อภายในมนุษย์มีวิญญาณ วิญญาณของมนุษย์ก็เป็นภาชนะที่สามารถบรรจุพระองค์ เป็นอวัยวะที่สามารถสัมผัสกับพระองค์ได้ เมื่อวิญญาณของมนุษย์ได้ต้อนรับพระวิญญาณของพระเจ้า วิญญาณนี้ก็ได้ติดต่อสัมพันธ์กับพระวิญญาณของพระเจ้า จนกลายเป็นวิญญาณเดียว การติดต่อสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับพระเจ้าไม่ได้เกิดขึ้นในความคิด อารมณ์หรือความตั้งใจ การติดต่อสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับพระเจ้านั้นเกิดขึ้นในวิญญาณ องค์พระเยซูตรัสว่าพระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณ ผู้ที่นมัสการพระองค์ต้องนมัสการในวิญญาณ ในวงเล็บโยฮันบทที่สี่ข้อยี่สิบสี่ เนื่องจากพระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณ เราจึงต้องใช้วิญญาณจึงจะสัมผัสพระองค์ได้ เปาโลได้บอกเราไว้ในโรมบทที่เก้าข้อยี่สิบเอ็ดและข้อยี่สิบสามว่า พระเจ้าทรงเนรมิตสร้างมนุษย์เพื่อที่จะก่อกำเนิดหรือสร้างมนุษย์ไว้เป็นภาชนะเพื่อมาทำให้พระประสงค์ของพระเจ้าสำเร็จลุล่วง พระเจ้าทรงเนรมิตสร้างมนุษย์ไว้เป็นภาชนะมาบรรจุพระองค์ เหมือนกับที่ช่างปั้นใช้ดินเหนียวมาปั้นขึ้นเป็นภาชนะสำหรับบรรจุสิ่งต่างๆ มนุษย์ผู้เป็นภาชนะนี้ไม่ได้มีไว้สำหรับบรรจุน้ำนมหรือน้ำ แต่มีไว้สำหรับบรรจุพระเจ้าแห่งสง่าราศี ดังนั้นเปาโลจึงกล่าวไว้ในข้อยี่สิบสามว่า เพื่อให้ความอุดมสมบูรณ์แห่งสง่าราศีของพระองค์จะเป็นที่ประจักษ์แก่บรรดาภาชนะแห่งความเมตตา ซึ่งพระองค์ทรงจัดเตรียมไว้ล่วงหน้าให้ได้รับสง่าราศี เราทั้งหลายคือภาชนะดินที่มีไว้สำหรับบรรจุพระเจ้า เมื่อพระเจ้าเสด็จเข้าสู่เรา เราก็จะกลายเป็นภาชนะแห่งสง่าราศี หยุดการเคลื่อนไหวแห่งจิต ร้องเรียกองค์พระผู้เป็นเจ้าจากส่วนลึก หากเราต้องการสัมผัสพระเจ้าในวิญญาณ บางครั้งก็ต้องหยุดลงซึ่งการเคลื่อนไหวของร่างกาย และต้องทำให้การเคลื่อนไหวของจิตสงบลงด้วย จากนั้นท่านก็ต้องเปล่งเสียงเรียกพระเจ้า ร้องเรียกพระเยซูออกจากส่วนลึก ภายในของท่านก็จะสว่างไสวทันที ในเวลานั้นเราก็จะรู้ว่าการดำรงอยู่ของพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่จริงแท้ ถ้าจะสัมผัสพระเจ้าก็ต้องใช้วิญญาณของเรา มนุษย์ไม่อาจสัมผัสพระเจ้าได้ด้วยร่างกาย และไม่อาจสัมผัสพระเจ้าได้ด้วยการใช้สมองครุ่นคิดด้วย เพราะพระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณ หากเราต้องการสัมผัสพระเจ้า เราก็ต้องใช้วิญญาณของเรา ในเล็บโยฮันบทที่สี่ข้อยี่สิบสี่ เพราะวิญญาณของมนุษย์คืออวัยวะที่มนุษย์ใช้สัมผัสพระเจ้า เหมือนกับที่ตัวรับสัญญาณในวิทยุ คือเครื่องรับคลื่นวิทยุที่อยู่ในอากาศ พระเจ้าของเราเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงเนรมิตสร้างจักรวาลและสรรพสิ่ง วันหนึ่งพระองค์ทรงกลายเป็นเนื้อหนังมาเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีนามว่าเยซู พระองค์ทรงใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้ สามสิบสาม ปีครึ่ง จากนั้นก็ได้วายพระชนม์บนกางเขน หลั่งพระโลหิตเพื่อไถ่ความบาปของเรา เพื่อมาเป็นพระผู้ไถ่ของเรา จากนั้นพระองค์ก็ทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย กลายเป็นพระวิญญาณผู้ประทานชีวิต พระวิญญาณผู้ประทานชีวิตนี้ทรงสถิตอยู่ทุกหนทุกแห่ง แม้ตาของมนุษย์จะไม่เห็น มือก็ไม่อาจจับต้อง แต่มนุษย์ก็สามารถพบกับพระองค์ได้โดยการร้องออกพระนามของพระองค์ ในวงเล็บโรมบทที่สิบข้อแปดถึงข้อเก้า ทันทีที่มนุษย์ร้องออกพระนามของพระเยซูก็จะได้ตัวของพระเยซู เพราะพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็คือตัวของพระองค์เอง นอกจากนี้ทันทีที่มนุษย์ร้องเรียกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระวิญญาณนี้ก็เสด็จเข้าสู่วิญญาณของมนุษย์ ทำให้มนุษย์ได้บังเกิดใหม่และได้รับความรอด จากนั้นองค์พระเยซูเจ้าก็จะกลายเป็นชีวิตและเป็นทุกสิ่งอยู่ในวิญญาณของมนุษย์ และเป็นความอิ่มหนำที่แท้จริงอยู่ในตัวเขา